ครับนี่เขาก็มาฮอดคันที่สองนะครับพอดีว่ามาฮอดแล้วก็ ฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายตอนมาฮอดเด้อครับเด้อก็เลย ลงมือเฮ็ดเลยนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ คนถ่ายบ่มานะครับบ่มีคนยกเหล็กนะครับก็เลย ได้มายกซอยกันนะครับ เลยบ่ได้ถ่ายนะครับ ยกแล้วแล้วก็เลย เฮ็ดเลยนะครับเลยบ่ได้ถ่ายตอนมาฮอดให้พี่น้องเบิ่งก็เอาเบิ่งตอนแล้วเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นคูโบต้า L5018 เด้อพี่น้องเด้อ อยู่อำเภอไพศาลีนะครับ จังหวัดนครสวรรค์คือเก่าแหละพี่น้องนะครับ มันนี้มาสามคันนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สีเขียวเด้อพี่น้องเพิ่นสั่งมาเป็นสีเขียว ครับ ยกสูงนะครับเนี่ย ยกสูงนะครับ แยกระบบนะครับ ทุกอย่างก็ใส่ได้คือเก่านะครับ นี่ บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับเด้อนี่ บ้านหยังน้อนี่คลองตักน้ำผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเบิ่งได้นะครับ บ้านคลองตักน้ำนะครับตำบลไผ่สาลีอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์เด้อพี่น้อง นี่นะครับ หรือผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เข้าไปเบิ่งผลงานเขาในช่อง YouTube นะครับ ลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนาเด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับ สีเขียวรอๆนะครับติดสติกเกอร์สวยงามคือเก่า ลองขับเบิ้งครับลองขับเบิ้ง คือบ่ <laughs> ยกสูงๆนะครับ สีเขียวเด้อพี่น้องเด้อ สีเขียวกับงามรอนะครับติดสติกเกอร์ออกไปเราให้งามครับ เพิ่นว่าสีเขียวเหนียวซับว่าซั่นว่าเพิ่นเลยเอาสีเขียวนะครับ นี่ตัวปล่อยมันต้อง หนักก่อนครับ
หนักก่อน
ครับแมน ต้องมีน้ำหนักมันค่อยจะเทครับ อยู่พอดีมือนะครับ control นะครับตัวดึง ทุกอย่างลงตัวนะครับเฮ็ดใช้งานสะดวกสบายพี่น้อง มันได้ครับ คือบ่คือบ่
โอเคครับ คือครับ
งามบ่ครับ
งามครับ
นี่ครับ ใครสนใจก็มาเบิ่งได้นะครับ อยู่บ้านหยังครับ
บ้านคลองตักน้ำ
คลองตักน้ำ นะครับบ้านคลองตักน้ำนะครับ อำเภอไผ่สาลีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปต่อคันที่สามเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ เป็นฟอร์ดนะครับ ถ้าติดตามชมนะครับเด้อ